วันนี้บานาน่าจะไปซื้อชุดออกงานน้องชายคนที่สามจะแต่งงานแล้วใครจำได้เมื่อปีก่อนก็ได้ลงคลิปงานหมั้นของน้องชายคนที่สามไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้น้องก็หมั้นครบหนึ่งปีได้ฤกษ์งามยามดีที่จะแต่งงานแล้วคนน่ะเขาก็พากันซื้อชุดกันหมดแล้ว
เพราะ ถ้า กวย คะ ก็ ทุก
เหลือแค่กล้วยนี่ละค่ะที่ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไทยเราก็จะมาซื้อชุดที่เดิมที่เราเคยมาซื้อคือตรงตลาดแถวห้างซาแฟร์ตลาดยอดฮิตใจกลางเมืองบูซ่าเมืองที่กล้วยกับอาริฟอาศัยอยู่คนรองกับแฟนสาวจะพากล้วยไปเลือกซื้อเหมือนเดิมเลยค่ะเรานัดกับน้องๆมาเจอกันที่นี่เลย
เพราะ เรา ก็ ตลาด น้อง ก็ ค่ะ
ส่วนพ่อปู่กับแม่ย่าได้ติดรถเรามาเพื่อมาซื้อของเพิ่มเติมเอาไว้ใช้ในงาน
ก็
เราจอดรถเอาไว้ในห้างที่ชั้นใต้ดินชั้นสามแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนออกมาข้างนอกเพื่อจะออกไปเดินตลาดห้างที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสร้างลงไปที่ใต้ดินหลายๆชั้นแบบนี้ละค่ะพอออกมาด้านนอกจะเจอพื้นดินที่คนใช้เดินปกติและรถก็ใช้วิ่งทั่วไปนี่เป็นไงคะเมืองที่กล้วยอยู่วิวสวยเวอร์มองทางไหนก็จะเจอแต่ภูเขาวิวสวยก็ต้องมีนางแบบสวยๆมาเดินแบบด้วยสิคะ
ค่ะ แล้ว ห้าง ค่ะ ก็ นี่ ค่ะ มอง วิว
<laughs> แล้วพวกเราก็มาเจอน้องคนรองกับว่าที่สะใภ้รองแล้วสองคนนี้ก็ได้ฤกษ์หมั้นเรียบร้อยก็คือเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะจองห้องเรียบร้อยแล้วด้วยพอถึงตอนนั้นน่ะก็จะต้องได้มาหาซื้อชุดอีกรอบปู่กับแม่ย่ากล้วยมีลูกชายทั้งหมดสี่คนไม่มีลูกสาวเลยจะได้ลูกสาวก็ตอนแต่งลูกสะใภ้นี่แหละค่ะถึงแล้วร้านที่เราจะมาซื้อชุดปู่กับแม่ย่าก็จะแยกกับเราตรงนี้ท่านจะไปหาซื้อของในตลาดใกล้ๆแถวๆนี้ละค่ะเดี๋ยวพอตอนกลับถึงจะมาเจอกันอีกทีส่วนพวกเราก็เข้ามาด้านในแล้วก็เริ่มเลือกชุดกันได้เลือกชุดให้พี่สวยๆนะน้องสะใภ้รองงานเนี้ยพี่ต้องสวยแล้วก็เด่นที่สุดให้สมฐานะสะใภ้ใหญ่ของบ้านอยู่ไทยก็เป็นหญิงใหญ่มาตุรกีก็เป็นสะใภ้ใหญ่บานาน่าก็เลยต้องทำตัวให้ใหญ่จะได้สมฐานะ
สอง ขา เดี๋ยว กล้วย พบ ไม่ จะ ค่ะ พบ พวก ค่ะ เลือก งาน อยู่ มา อี
<laughs> น้องสะใภ้รองนางก็มาซื้อชุดร้านนี้ละค่ะเพราะว่าร้านนี้ฮิตแล้วก็ดังมากในเมืองเราราคาก็น่ารักสมเหตุสมผลปีที่แล้วงานหมั้นของน้องชายคนที่สามเราก็มาดูร้านนี้เป็นร้านแรกเลยตอนนั้นน่ะมันไม่มีไซส์ใหญ่ที่กล้วยพอจะใส่ได้เลยค่ะกล้วยก็เลยไปจบที่ร้านสาวอวบตอนแรกวันนี้กล้วยก็คิดว่าจะไปที่ร้านสาวอวบไปเลยให้มันจบๆไปเกียจเดินเยอะมันเหนื่อยแต่น้องสะใภ้รองนางก็บอกว่าปีนี้มีไซส์สาวอวบเข้ามาแล้วเยอะมากด้วยก็เลยโอเคมาดูก็ได้แล้วสุดท้ายก็มีจริงๆชุดสีเขียวนี่เหมือนจะใหญ่พอเอามาเทียบกับตัวกล้วยเอวน่าจะเล็กแถมอาริฟก็บอกว่ามันโป๊ไปโอเคไม่เอาก็ได้เลือกใหม่เลือกใหม่ตามใจสามีแล้วเราก็มาเจอชุดสีม่วงตัวนี้ใส่ได้ทรงได้สีได้สีเหมือนชุดที่กล้วยเคยใส่ไปงานหมั้นปีที่แล้วเลยค่ะโอเคเก็บไว้ไปลองกันก็มีสีดำสีเขียวสีชมพูเลือกไปลองใส่ดูด้วยทีเดียวเกียจมาเอาใหม่
ค่ะ แถม ปี เรา แต่ ค่ะ ตอน ขี้ แต่ ปี กล้วย แล้ว ดู แต่ เอว โอ แล้ว ใส่ สี ค่ะ แล้ว เลือก ขี้ จาก
นั้นพวกเราก็พากันไปที่ห้องลองชุดได้น้องสะใภ้รองก็เข้ามาช่วยใส่ชุดให้กล้วยด้วยชุดแรกเป็นชุดสีม่วง
น้อง ชุด อุ๊ย
มีแหวกตรงขาด้วยอ่ะชอบ แถมก็ไม่โป๊มากด้วยชายกระโปรงน่ะมันก็จะยาวเกินไปไม่เป็นไรเอาไปแก้เพิ่มได้แอบใหญ่ด้วยนิดนึงพี่พนักงานก็เลยเอาเข็มหมุดมาปักให้มันได้ทรงลองใส่กับรองเท้าส้นสูงให้มันสมบูรณ์ครบทุกอย่าง
แต่ ไม่ ชุด พี่ ลอง เออ
ก็เลิศอยู่นะสวยๆสวยๆแถมถ้าไม่อยากโชว์แขนใหญ่ก็ยังมีแขนเสื้อเพิ่มให้อีกต่างหากอุ๊ยดีอ่ะชุดเนี้ยชุดที่สองชุดสีชมพูวิบวับ
แถม เขา อุ๊ย อุ๊ย
สีสวยอ่ะ
โอเคเข้าไปลองกันเถอะ
พอลองเสร็จแล้วตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะสวยนะคะ
ตอน
แต่ดีไซน์ตรงท้องน่ะ
คะ
มันอุยุอายะเกินไปทำให้พุงของกล้วยจากตอนแรกที่ใหญ่อยู่แล้วใส่เข้าไปมันก็ใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีกกล้วยคิดว่ามันไม่ผ่านคนก็คิดเช่นกันสีสวยนะชอบสีมากเลย
มัน จาก พอ ทุก แต่ วิ
เสียดายอ่ะ ชุดที่สามชุดสีเขียวอ่อนดีไซน์น่ะมันเหมือนชุดสีม่วงชุดแรกเลยนะคะ
ชุด ดี
ตอนแรกกล้วยก็กะว่าจะเอาสีม่วงอาริฟบอกว่าปีที่แล้วคุณก็ใส่สีม่วงนะ
แต่
แถมก็ยังเป็นเฉดสีเดียวกันอีก ปีนี้เปลี่ยนบ้างเถอะแถมสีเนี้ยก็สวยเข้ากับคุณแน่นอนสิคนสวยใส่อะไรก็ต้องสวย
แถ ก็ คน
สวยแบบถูกบังคับให้สวยอะค่ะได้งั้นก็เอาสีนี้แหละ
ได้
แต่ชุดนี้ใส่เข้าไปมันก็ยังใหญ่ไม่ตรงกับไซส์กล้วยอยู่ดี
แต่
เราก็เลยจะเอาไปแก้ที่ร้านใกล้ๆนี้ละค่ะแก้ไซส์กับเอาชายกระโปรงออกด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันยาวเกินไปส่วนราคาชุดนี้ก็คือ
ส่วน
สี่พันสองร้อย ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวรอดูวันงานจริงด้วยนะคะว่าบานาน่าจะออกมาสภาพไหน
ว่า
จะสวยหรือไม่อย่างไรสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้บานาน่าก็ได้จองคิวทำผมแต่งหน้าที่ร้านเสริมสวยเอาไว้เรียบร้อยแล้วงานเนี้ยฉันต้องเกิดรอรับชมคลิปเต็มวันงานแต่งได้เลยค่ะ
จะ ก็ ไป งาน รอ
รับรองว่าสนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิม วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ